มึงพูดถึงอะไรมั่งวะ
กูเกือบจะลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้ว ตอนแรก
อาทิตย์หน้าแม่พาไปอะไรวะ
ไปไหน แม่บอกว่าอะไรไม่ใช่ตังค์เลยไง
นายเคร่งเครียดมากเลย
ไปไหนอาทิตย์หน้า ไปดิ มึงรู้ไหมแพลตินัมอ่ะโคตรถูกอ่ะ
ไปไหนนะ
แพลตินัมของโคตรถูกอ่ะเมื่อกี้
ก็อย่างเงี้ยแหละนะชอบของถูก
ตัวร้อยอ่ะมึง
เออ ก็ของถูก ขึ้นรถตู้ไป มันเขียนว่าอะไรมั่งอ่ะเฟิร์น
ฮะ
มันพูดถึงอะไรมั่ง
ไม่รู้ครูก็เขียนในภาษาอังกฤษอ่ะ
มึงอ้าว มึงคิดเอาเองหรือว่าไง
เมื่อวานพลอยในเน็ต
พลอย มันโพสลงไปมันโพสลงบีบีมันบอกว่ามันไปซื้อขนมจีบมา3 ชิ้น90 บาทเลย
โอ้ยเวอร์
แล้ว ก็ถ่ายรูปขนมจีนให้ดูเว้ย นี่มันขี้โม้บอกกูว่า
เก๋คะหันหน้าหน่อยค่ะ นิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะ
แหมตอแหลว่ะ
ดามคะ ดามโรงเรียนคะ
<laughs>